ก็สามารถติดต่อเจ้าของตัวจริงได้เลยครับ รายละเอียดอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ มีชื่อผู้ขายโปรไฟล์อยู่ท่านก็เข้า Facebook แล้วก็ search หาชื่อนั้นแหละครับ เจอแน่นอนครับ แหมจริงๆอะให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จช่วยกล้วยด้วย <laughs> นะ โอ้ยรถมันสภาพดีจริงๆนะครับ สภาพเรียบร้อยสวยงามมากเลยนะ รถพวกนี้ดูแลรักษาง่ายครับ อะไหล่เยอะเต็มตลาดไปหมด แล้วก็ช่างไทยนะก็เก่งเหลือเกินไม่ต้องห่วงรถอะไรมานะครับ อะไหล่ขาดตัวไหนโทรกริ้งเดียว มีครบ มีไม่ครบบางทีดัดแปลงได้ด้วยนะ สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา ข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับ เป็นรถสภาพที่เรียกว่าดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว ถ้าสรุปได้ว่าสนใจนะครับ อยากจะติดต่อเจ้าของรถคันนี้จริงๆนะครับ ก็ Facebook Marketplace เขาก็มีช่องทางเอาไว้ให้ติดต่อผู้ขายตัวจริงอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ในคลิปวิดีโอนี่นะครับ มีข้อมูลโปรไฟล์ผู้ขายอยู่ก็เจอก็เปิด Facebook นะครับ แล้วก็ search ตามชื่อผู้ขายนี่แหละครับ เดี๋ยวก็จะพาไปเจอเจ้าของรถตัวจริงเลย ใช้รถบ่อยๆ ใช้รถคันเดียวเป็นประจำทุกวันนี้ก็อย่างน้อยๆดิสองสามวันหรือเต็มที่ไม่เกินสัปดาห์หนึ่งนี่ต้องเปิดเช็คหม้อน้ำบ้างนะครับ หม้อน้ำแบตเตอรี่นะ หลักๆ basic เลยเนี่ยต้องตรวจสอบนะแหมนี่ถ้าไม่ติดว่าเมียสามลูกหกรถห้ามอเตอร์ไซค์อีกสองแล้วก็คันนี้นี่ยกหูโทรไปเดี๋ยวนี้เลยนะเนี่ย จะขับรถอะไรกันแล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะรถดีขนาดไหนแพงขนาดไหนหรือว่าถูกขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนขับครับ นิสัยการขับของเราก็ระมัดระวังตัวนะครับ อย่าให้สร้างปัญหากับคนอื่น อย่าให้เป็นปัญหากับคนอื่น ก็มันก็จะไม่เกิดปัญหากับเราเช่นกันนะครับ